ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข ทปทส พบว่าใน 1-2 ปีที่ผ่านมา อัตราการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นหญิงอายุ 10-14 ปีมีเพิ่มมากขึ้น เกิดจากความไม่รู้ ไม่เข้าใจ และไม่ป้องกัน
ไอรินมึงกับแฟนมึงเป็นไงกันบ้างวะ
อืม ก็ยังรักกันดีนะทำไมอ่ะ
เปล่าถามเฉยๆอะ
อืม
พวกมึงพี่เก่งมาแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวกูไปก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
เอ้าไอ้นี่ เดี๋ยวนี้เห็นแฟนสำคัญกว่าเพื่อนซะแล้ว
เออมึงเมื่อกี้ถามไอรินทำไมอ่ะว่าพี่เก่งมันเป็นยังไงบ้าง
กูก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่เมื่อวานกูกับบาเห็นพี่เก่งอะไปเดินควงแขนกับไอ้แป้งอะดิ
จริงเหรอวะ
เออดิ พวกกูเห็นเต็มสองตาเลย
แล้วงี้ไอรินมันรู้ไหม
กูว่าไม่รู้หรอกมันหลงพี่เขาจะตาย
แล้วเราจะเอาไงต่อดี
เราต้องคุยคุยกับมันไปก่อนละมั้ง จะลองเตือนๆมันดูบ้างก็ดี
ครับวันนี้พี่ขอได้ไหม
แล้วพี่มีอยู่แล้วไหม
พี่ขอวันนั้นแกที่ไหน
ถ้าพี่ไม่มีหนูก็ไม่ทำ
เรื่องได้
ไม่ใช่ งั้นแค่ครั้งนี้นะ
ได้
ถ้าหนูเป็นอะไรขึ้นมาพี่รับผิดชอบนะ
ไอรินมีคนอยากคุยอะ
อะไรอ่ะ
แฟนเก่าพี่เก่ง
พี่เขาจะคุยอะไรกับไอรินวะ
ก็เรื่องอะไรอีกอะก็ต้องเรื่องพี่เก่งดิถามว่าโง่
อืมงั้นเดี๋ยวกูมานะ พี่คะ
เราเป็นแฟนในเก่งใช่ไหม
ค่ะพี่มีอะไรหรือเปล่า
ไม่พี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้องหรอกพี่แค่อยากมาเตือนเราอะ
เจอเรื่องอะไรอะพี่
อย่างที่เรารู้ใช่ไหมว่าพี่อะเป็นแฟนเก่าไอ้เก่งมัน พี่จะมาเตือนมาเรื่องนิสัยนิดนึงอะไอ้เก่งมันเป็นพวกผู้ชายที่ชอบเจ้าชู้น่ะ เรารู้เรื่องนี้ไหมเนี่ย
ก็พอได้ยินมา แต่ก็ยังไม่เชื่อเท่าไหร่เพราะยังไม่เห็นกับตาตัวเอง
พี่ก็แค่อยากจะเตือนเราเฉยๆแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรมากหรอก เวลาไอ้เก่งมันขออะไรอย่าไปให้มันมาก เข้าใจที่พี่พูดใช่ไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะ
แค่นั้นแหละ
มีแค่นี้เหรอคะ
แล้วต้องการอะไรจากพี่อีกไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
พวกมึงไปคุยอะไรกับพี่เขานานจังวะไปคุยอะไรกันมา
ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่เขาแค่มาเตือนเรื่องพี่เก่งอะ
มึงกูไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่กูไม่ไหวแล้ว กูเห็นพี่เก่งเดินกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่หรอกมั้งมองผิดหรือเปล่าพี่เขาไม่น่าทำกับกูหรอก
ไม่เชื่อก็เรื่องของมึงแล้วกันกูถือว่ากูเตือนแล้ว ไอรินช่วงนี้มึงเป็นไงบ้างวะไม่ค่อยเห็นมึงกินข้าวเลย
นั่นดิ
มันรู้สึกไม่ค่อยอยากกินอ่ะกูรู้สึกจะอ้วกตลอดเลยเวลา
มึงกินยาบ้างหรือยังไม่สบายหรือเปล่า
กินนะแต่มันไม่หายอะมาเป็นหลายวันแล้วอะ
มึงไปหาหมอไหม
ก็อยากไปนะแต่ที่บ้านกูไม่มีคนว่างเลยอะไม่กล้าไปคนเดียวด้วย
แล้วพี่เขาไม่พามึงไปเลยเหรอ
พี่เขาไม่ว่าง
มึงพูด
ไอรินมึงกับพี่เขามีอะไรกันล่าสุดเมื่อไหร่
ก็ ไม่นานนะแต่ป้องกันอะ ทำไมอะ
มึงได้ป้องกันไหม
มีอยู่ครั้งหนึ่งเดือนที่แล้ว แต่ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งแค่รอบเดียวเอง
ก็เห็นด้วยอุปคนสุดท้ายก็พลาด
พักก่อนมัน
มึงเป็นไงบ้าง
มัน
แล้วมึงจะเอาไง
กูต้องถามพี่เขาก่อนนะ พี่ ว่างไหม
มีหรือเปล่าตอนนี้พี่ไม่ว่าง
หนูหนูจะถามหนูมีเรื่องจะบอกพี่อ่ะ
ว่าไง
หนู หนูท้องอ่ะ
อะไรนะ
หนูท้อง
ท้องกับพี่เหรอ
อืม แล้วจะเอาไงต่อ พี่ยังอยู่ไหมอ่ะ พี่ พี่แกง พี่
เฮ้ยน้องยังไม่กลับบ้านเหรอไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
หนูมารอพี่เก่งค่ะ พี่เห็นพี่เก่งไหมคะ
อ๋อไอ้เก่งเหรอพี่ไม่เห็นมันตั้งหลายวันแล้วนะ นั่นน่ะสิ อืมใช่ไหมใช่เออเพื่อนเราหายไปหมดแล้วเนี่ย อืมเออหายหมดเลย
ขอบคุณค่ะพี่
ไปกลับบ้านเถอะมึงไป